แมสใส่แมส
ที่ฝากขำก่อนแล้วก็เดี๋ยวตามไปเจอที่ไทยรัฐ
พี่กันเนี่ยถูกต้อง
พี่พี่ไม่ใส่แมสใช่ไหม เปิดหน้าได้ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ในรายการเห็น
อุ้ย
ได้หมดแล้วก็ไม่ต้องใส่เลย
อ่ะโอเคอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ พี่เขาไม่ใส่มันไม่มี เข้ากลางเลยค่ะ ใครพูดเข้ากลางเลยครับ
ตรงกลางนะครับ เขาเดินเข้ามาอีก
อันนี้เดินเดินขึ้นมา อันนี้เป็นเพื่อนของใครนะคะ
เพื่อนของเจค่ะกับแอนดิว
เสียบจะขอเสียบนะ ไปไป
สี่เนาะ
ขยับขวาเลยครับเรียงมาเลยครับเรียงเรียงเรียง
น้องครับเวลาพูดขอเสียงดังนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
เสียงเราอยู่ในแมส
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับทำแรงไปเลย
สามสาม
เอ่อน้องเจคนนี้เนาะ
ไม่ใช่ครับผม
ใครวะ
ไม่
เดี๋ยวนะเราชื่ออะไรนะ
ก้า
โอเค
โอเค
ก้าเล่าเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยว่าช่วงไหนที่เราเห็นเอ่อช่วงสาดน้ำซุปอะค่ะ
ก็ประมาณที่เท่าไหร่นะ
วันที่หกค่ะ
ใช่ครับตอนประมาณวันที่หกครับ ผมกับแอนดิวก็ไปกินข้าวกันที่ร้านข้าวมันไก่ที่หนึ่งแต่ว่า แต่แต่ว่าตอนนั้นเหมือนพวกพี่พีมอะครับเขาเข้าไปบุกห้องเพื่อนผมด้วยมาก่อนหน้านั้น แต่ว่าเหมือนเพื่อนผมไม่ยอมลงมาพอเสร็จแล้วเหมือนมีคนมาบอกพี่เขามั้งครับว่าเห็นแอนดิวกับผมมากินข้าวกันอยู่ เขาก็เลยเหมือนแบบเปลี่ยนมาหาเรื่องแอนดิวแทนครับผม แล้วตอนนั้นผมก็นั่งอยู่ด้วยกับแอนดิวแต่ว่ามีพวกเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งอะครับที่เขานั่งแท็กซี่ตามมาทีหลังเขาก็แบบให้เขาแบบให้ผมอะไปนั่งหลบกับเขาก่อน แล้วก็หลบไปข้างหลังห้องน้ำเพราะว่ากลัวว่าจะโดนลูกหลงอะไรไปด้วย แล้วตอนนั้นแอนดิวก็โดนแบบตัดผมอะครับแล้วก็โดนเตะแล้วก็ทุบด้วยครับผมแต่ว่าพอเสร็จปุ๊บเหมือนแอนดิวทักไปหารุ่นพี่อีกคนนึง ให้มารับผมออกไปก่อน ตอนนั้นผมก็เลยออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อเจก็ออกไปพร้อมกันด้วย ส่วนพอถึงเหตุการณ์สันซุปก็คือตอนนั้นผมออกไปแล้วครับผม
เอ่อตอนตอนที่ช่วงที่เขามีการตัดผมมีการทุบตีอะน้องยังอยู่ถูกไหม
ยังอยู่ครับ
เราได้ช่วยห้ามเพื่อนไหมเอ่อช่วยเพื่อนเหลือเพื่อนยังไงบ้าง
ตอนนั้นผมก็พยายามถามแบบพวกแบบเพื่อนๆเขาที่เขานั่งอยู่ด้วยแบบว่า แบบ พี่จะทำอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ผมไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนั้นมาก่อนมันก็แบบว่าสั่นทั้งตัวเลยทำอะไรไม่ถูกครับตอนนั้น
ที่ถามหน่อยอ่าตัวของทีมกับน้องแอนดิวเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมเรารู้ไหม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม ก็อาจจะมีแค่ น่าจะเรื่องที่ แซะด่ากันมั้งครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วพีกับเจนะคะมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้
ถ้าของพิมกับเจเท่าที่น้องเล่าให้หนูฟังไม่มีอะค่ะ
แต่เหมือนเขาพิมพ์คนชื่อพิมพ์อะค่ะเขาไม่ค่อยชอบเจเท่าไหร่แบบเหมือน
หนูก็ไม่แซะ
รู้ไหมเพราะทำไมเขาถึงไม่ชอบ
เพราะอะไรเออ
เออไม่ทราบเหมือนกันค่ะเห็นเพื่อนเขาพูดว่าแบบว่าเจปาก ปากปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่ชอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชอบหน้ากันมานานหรือยังคะที่ว่ามีการแซะกัน
สักพักค่ะสักพักเหมือนเห็นบอกว่าเจชอบไปโอ้อวดเรื่องนั่นเรื่องนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าดีเกินหน้าเกินตาเขาเขาไม่ชอบหรือว่าไง
อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะเขาไม่ได้เล่าให้หนูฟังเท่าที่คุย
ส่วนตัวน้องก้าวเคยถูกทีมหาเรื่องไหม
อ๋อไม่เคยครับแต่ว่าผมแค่เคยได้ยินมาว่าเหมือนพี่พิมพ์เขาก็แบบเหมือนเคยปลื้มผมด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
ชอบเรา
ใช่ครับแต่ว่าเขาไม่เคยหาเรื่องกล้าเลยครับตอนตอนวันนั้นที่หลังจากเหตุการณ์สาดน้ำซุปอะครับเขาก็ทักมาในแชทส่วนตัวกล้าครับว่าแบบเออขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อคืนใช่ประมาณนั้น
ตอนนี้มันมีการโยงว่าจริงๆแล้วเหตุที่เกิดขึ้นกับแอนดรูเนี่ยเพราะอาจจะมีการหวงอาจจะ ด้วยความที่เขามาปลื้มเราแล้วเราไปสนิทกับแอนดรูแอนดรูเนี่ยคือเราเรายังไงบ้างคะอยากจะชี้แจงไหม
ชอบกล้า
อันอันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับแต่แค่ก็เหมือนเคยได้ยินมาว่าพอเขารู้ว่าแบบเออกล้าแบบสนิทอะไรกับแอนดิวก็เหมือนเขาก็เริ่มแซะมาตลอดเลยประมาณนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
มีช่วงช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนว่าจะชอบเราหรือว่าเขาจะปลื้มเรา moment ไหนที่มาทำให้เรารู้สึกแบบนั้น
เอ่อตั้งแต่งานงานหนึ่งอะครับของในมอวันนั้นผมก็แบบขายของด้วยแล้วก็แบบเหมือนก็ชวนเขามาซื้อแล้วเขาก็แบบมาเหมามาอะไรแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็แบบฟอไอจีมาแล้วก็ทักมาแบบว่าเออไปไปกินข้าวที่นู่นที่นี่ไหมเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้
เราว่ามันเป็นแปลกๆ
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงด้วยที่ ที่ที่ที่เหมือนเพื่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 อนบอกว่าเขาอ่ะทักบอกเพื่อนให้มาช่วยจีบกาประมาณ
เขาเปย์เราไหม
เออไม่ครับไม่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 เคยเปย์ใช่แต่ว่าเหมือนเคยจะมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าตอนนั้นก้าแบบว่าอยากกินอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้เขาอ่ะสั่งมาให้หน่อยเพราะว่าเพื่อนเขาเป็นคนขายของอันนั้นด้วยแล้วเขาก็สั่งมาแล้วแล้วก้าก็เลยแบบว่าตอนตอนแรกเขาก็จะซื้อให้แหละแต่ว่าก้าเอ่อขอ คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายเงินไป
แสดงว่าเราก็มีความรู้จักกับทีมมาระยะหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ไม่นานครับ
ประมาณเท่าไหร่คะ
นาน
เดือน
ช่วงพฤศจิกาหกเจ็ด
เดือนสามเดือน
ใช่ครับ ประมาณนั้น
แล้วก่อนหน้านี้ตัวของทีมเองอ่ะเขาเคยมีพฤติกรรมที่ไปทำกลางแบบนี้ใส่คนอื่นอีกถูกไหมคะ
อันนี้คือพวกหนูเพิ่งมารู้ทีหลังนะคะเพราะว่าพอเขามาทำแบบนี้ใส่น้องหนู พวกหนูก็ไม่โอเคค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลยไม่เคยเห็นเขามาก่อนด้วย
เห็นบอกว่ามีพฤติกรรมที่ว่าทำร้ายน้องคนหนึ่งต่อหน้ากลุ่มรุ่นพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องคนนั้นคือใครนะ
เจ
เจครับ
น้องเจเออเราอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
เจค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
คือน้องกลัวมากจน panic ตัวสั่นขนาดที่แบบต้องมาซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าถ้ากลัวขนาดนั้นโทรเรียกเขามาเคลียร์ดีกว่าแล้วก็พอโทรคุยกับเขาตอนแรกเขาก็เหมือนแบบ ด่าน้องก่อนแล้วแบบเหมือนไม่ค่อยโอเคก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะมาเจอกันต่อหน้าไหมมาคุยกันตรงนี้ถ้าคุยกันในโทรศัพท์ไม่โอเคก็มาคุยกันตรงนี้ดีกว่าเขาก็เลยมาแต่ว่าพอมาปุ๊บสิ่งแรกที่เขาทำคือตะโกนชื่อเจว่าเจอยู่ไหนแล้วเข้าไปกระชากผมแล้วก็เตะน้อง แล้วพวกหนูก็เลย เข้าไปห้ามก่อนว่าเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าอยากคุยสองคนถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นไปบนรถยนต์กับเขาสิเขาก็เลยบอกว่าแล้วถ้าขึ้นไปบนรถยนต์กับเขาอะไรจะยืนยันได้ว่าน้องหนูจะไม่ถูกทำร้ายเขาก็ไม่มีอะไรมายืนยันอยู่ดีเขาก็มีตัวเลือกอื่นมาแทนว่า เออเนี่ยถ้างั้นก็เอาหัวทุบพื้นไปสี่ร้อยทีแรงๆนะหรือไม่ก็จะโดนไหมแบบแอนดิวอ่ะคือมีแต่ตัวเลือกที่ทำร้ายร่างกายทั้งนั้นแต่พวกหนูก็ไม่โอเคเหมือนกันกับการทำร้ายร่างกายคุณจะมาทำร้ายร่างกายคนอื่นได้ไง
ทุกครั้งที่มีการทำร้ายร่างกายของตัวเขาคนเดียวหรือว่าเขามีแบ็คพวกเขาด้วย
ตัวเขาคนเดียว
ตัวเขาคนเดียวค่ะที่เป็นคนทำ
คนเดียว
แต่แต่เพื่อนเขาอะมายืน
ยืนดูค่ะ
ใช่ค่ะ
เยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครห้ามเลย
ก็มีค่ะ
ก็ก็มีคนห้ามด้วยครับแต่ว่าแต่ว่ามันมันก็จะมีบางคนที่แบบทำตามคำสั่งเขาอะไรอย่างนี้ประมาณแบบคนสองคนใช่ครับ
แต่เขาไม่ฟัง
อย่างของกรณีแพรรี่เนี่ยค่ะเอ่อณวันที่มีสาดน้ำซุปเนี่ยแพรรี่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อยู่นะครับ
อ่าเขาเขาแก้ต่างกับตัวเองว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มีแบบส่วนร่วมในการแบบ แบบทำให้แบบสาดน้ำซุปหรือว่ายุยงอะไรเลยครับแล้วก็เป็นการแบบห้ามด้วยประมาณนี้เพราะว่าตอนนั้นที่แพรเขาก็เหมือนดึงผมให้ไปนั่งด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมก็กลัวอยู่ด้วยครับ
ที่คุยกับเขาไหมว่าทำไมเขาถึงยอมทำตามคำสั่งหรือว่า
เขาบอกว่าเขากลัวกันครับ
ทำไม
ใช่
เขาดูมีอิทธิพลในมอใช่ไหม
ไม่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 รู้เหมือนกัน
เขาเขาทำจริงอะค่ะพี่เขาตีจริงเขา
ไม่มีไม่มีใครคนอื่นตีเขาบ้างเลยเหรอ
ไม่มีใครกล้าค่ะเพราะเขาขู่หมด
ไม่
เขาขู่ทุกอย่างขู่ทุกคน
มีว่าผู้ชายเป็นแบ็คไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเจที่มอค่ะเขาบอกว่าไปเรียกผู้ชายมาเป็นหน่อยมามาเป็นแบ็คหน่อยอะไร
ไม่มี
feel เนี้ยค่ะเขาก็บอกว่า แจ้งเลยตำรวจเคลียร์ไม่ยากอะไร feel เนี้ยค่ะ
แล้วเขามีญาติหรือมีผู้ปกครองเป็นผู้มีอิทธิพลเหรอเออ
เพื่อนเขามีเป็นลูกคนอิทธิพลไหม
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้
หรือหรือเพื่อนเขา
พวกลูกตำรวจอะไรเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบ
แต่เขาบอกว่าเหมือนแบบเรียกรถพยาบาลให้เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขารู้จักอะไร feel เนี้ยค่ะ
อาการไปเซ็น
อ๋อแล้วพิมพ์เจลคือใครเหรอ
คือเพื่อนเขาค่ะ ในกลุ่ม
พิมพ์เจลนี่คือเป็นลูกของตำรวจเหรอ
ไม่ทราบค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับของพวกหนูค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหก
อ๋อ แล้ว ที่ผ่านมามีการแจ้งความมีครั้ง
มีค่ะมีเอ่อกรณีปีหกหกของเตต้า
แล้วก็แจ้งความไปแล้ว
ใช่เตต้าแจ้งความไปแล้วค่ะแต่เรื่องมันก็เงียบไป ก็มี ตอนนี้ที่เรื่องมัน
และอย่างวันที่ลีดเราอ่ะมีแพรรี่มาบ้างไหม
มีค่ะ
มาค่ะ
นี่ครับ
จริงๆแล้วว่าวันนั้นแพรรี่ยื่นโทรศัพท์ใส่หน้าหนูด้วยแบบว่า
ทุกคนเลยค่ะยื่นใส่หน้าทุกคน
คอ คอกับคนอื่นอยู่คอกับน้องคนหนึ่งชื่ออัญญาเขาคออยู่แล้วหนูถามว่าอันนี้คือถ่ายหน้าหนูหรือเปล่าเพราะมันติดหน้าหนูนะเขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายอันนี้วิดีโอคอลอยู่แล้วก็ยืนอยู่ แล้วตอนนั้นอาจีก็ได้ยินแล้วเจกลัวมากเจก็ตัวสั่น อย่างนั้นหนูว่าดูน้องอยู่ก็เลยไม่ได้อยากสนใจ
คือก็คือแบบว่าดูแบบว่าดูให้น้อง เออมึงลองโดนตีไปเถอะสองสามทีแล้วเดี๋ยวให้ให้ผมเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ควรให้น้องผมโดนตีมันไม่ถูกต้องใช่ ว่าเขาก็เป็นคนยุยุจริงเลย
แพรรี่นะ
อืม
ก็คือแบบในสถานการณ์นั้นคือเขาเดินแบบอย่างเงี้ยค่ะพี่
ยุว่า
เดินแบบอย่างเงี้ยค่ะ feel แบบ
แก่น
เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกูมี back นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครทำอะไรเขาไม่ได้เขา
จนวันนี้เราเราได้ยินสิ่งที่แพรรี่อธิบายมาเราเชื่อเขาไหมคะว่าวันที่เขาไปผลักหรือว่าวันที่ไป
อย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะของการยุเนี่ยนะคะเราเชื่อใจเขาไหมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าหน้าตอนนั้นทุกคนก็เห็นหน้าเขาอะค่ะทุกคนก็พูดเสียงเดียวกันว่า ไม่ใช่
ที่เขาพูดในรายการมีอะไรจริงบ้าง เอาเอาอะไรจริงบ้างดีกว่า
ๆอืม
อันนี้ผมอยากถามเลยในรายการว่าร้านสระผมอะไรมันจะเปิด
ขยับ
เอา
ตอน
ซ้ายนิดนึง
ตรงนี้เนี่ย
อ่า
ร้านร้านสระผมอะไรมันจะเปิดตอนเที่ยงคืน จริงไหมครับเขาก็เลยไปดูกันในซอยที่เกิดเหตุการณ์นี้ร้านน้ำซุป
อืม
ผมว่ามันไม่จริงหรอกว่าไปสระผมแล้วไปเจอกันพอดีไม่ใช่หรอกร้านสระผมมันเปิดตอนเที่ยงคืน
เออหนูได้คุยกับเพื่อนเขาค่ะที่อยู่บนรถที่เหตุการณ์นั้น เออเพื่อนเขาก็โทรมาเล่าให้หนูฟังนะคะว่าแบบว่าเออเนี่ยเขาอยากไปดูอยากไปดูสถานเอ่อเหตุการณ์
แบบใช่
โดนแอนดิวทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากดูก็เหมือนที่เขาพูดว่าเขาอยากเป็นชาวบ้านนะคะ
อยู่ชาวบ้าน
เขาพูดจริงๆว่าเขาอยากไปดู คนโดนตีเดี๋ยวนะคะ
คลิปเสียงมันมีที่ไหนนะ
คลิปเสียงอันไหนคะ
อันนั้นที่ผม
เรารู้เรื่องไหมคลิปเสียงที่พีมพูดอะรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
อ๋อเขามี
ที่อยากรู้ว่าเขาพูดถึงใครเขาฝากถึงใคร
มันคือตอนนี้คลิปเสียงมันมีหลายคลิปมากๆเลยค่ะหนูหนูก็เลยต้องถามพี่ว่าหมาย
มันมีมันมีหลายกลุ่ม
คลิปเสียง
ถึงเสียง
ที่ไซยาไนด์
ไซยาไนด์
อ๋อถ้าไซยาไนด์เป็นของอีกคนนึงเป็นของพลอยค่ะ
อ๋ออันนั้นของพอย
แล้วคลิปเสียงของเราคือ
ของหนูคือในมอค่ะ
อืม
ตอนเขาพูดอะไร
มีตอนที่หนูเป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะเอ่อขอเล่าตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะว่ากลุ่มของเขาอะค่ะมีคนถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่หนูก็เลยพูดขึ้นไปว่าถ้าฝั่งพี่ถ่ายคลิปได้ฝั่งหนูก็ต้องถ่ายคลิปได้นะคะแล้วหนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วเขาก็พูดว่ามันหนักนะมันจริงๆเลยถ่ายไปเถอะ ตำรวจเคลียร์ไม่ยากอันนี้คือ
เอาไอ้นี่ไปเก็บคนแรกเลย
เพื่อนอีกคนนึงแบบ พูดขึ้นมาด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาหนูอะไปเก็บด้วยเลยแบบว่าเดี๋ยวจะทำร้ายหนูด้วยเพราะหนูเป็นคนถ่ายคลิป แล้วคลิปนี้หนูก็ส่ง
เราเคยเห็นไหมว่าคลิปที่เขาถ่ายไปมันมีการเผยแพร่ไปที่อื่น
อันนี้หนูไม่รู้ค่ะคือคือคือหนูคือพวกหนูไม่รู้จักเขามาก่อนเลยอันนี้คือเพิ่งรู้จักกันแล้วเขาก็มาทำแบบนี้
เพิ่งรู้จักเขา
นอกจากกลุ่มเราแล้วพวกนายอาจารย์ในมอมีเคยโดนไหม
ไม่ทราบ
ไม่ถึง
อายุ
มอไล่พวกนั้นเขาบอกว่ามอให้พวกนั้นพ้นความเป็นสภาพนักศึกษา
เออมีพีมคนเดียวค่ะมีพี่พีมคนเดียวที่พ้นแต่ว่าคนอื่นไม่ยังยังไม่ทราบ
คนเดียว เรา
เหมือนยัง
อันเนี้ยในฐานะที่เราเป็นนักศึกษามอเนาะเราอยากให้ทางมหาวิทยาลัย ขยายเพิ่มไหมเพราะมันไม่น่าจะจบเบ็ดเสร็จที่คนเดียวได้
ใช่ค่ะก็อยาก
กลัวอันตรายในอนาคตไหมถามกัน
ใช่ค่ะ กลัวมากค่ะคือพวกหนูไม่กล้าออกจากห้องเลยพูดตรงๆหลังจากที่เขาปล่อยตัวออกมาวันนั้นคือพวกหนูแบบนอน panic กันมากๆค่ะเพราะว่าก็กลัวทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ผมเป็นคนที่อยู่แบบคอนโดเดียวกับเขาด้วยแล้วเขาเหมือนมีสองห้องแล้วห้องนึงเขาอยู่ตึกเดียวชั้นเดียวกับผมแล้วพอเสร็จแล้วเขาก็เหมือนที่ที่ได้ยินมาในรายการนะครับเขาเหมือนจะแบบติดกล้องอะไรสักอย่างหลังจากเหตุการณ์แบบสาดน้ำร้อนเสร็จเขาก็จะติดกล้องอะไรสักอย่างเขาบอกว่าสมมติถ้าแอนดิวมาห้องกาครับเขาก็จะแบบบุกมาแบบทำร้ายแอนดิวเลยประมาณนั้นผมก็เลยแบบไม่กล้านอนที่คอนโดตัวเองเลย
คอนโดที่เขาเช่าอยู่อ่ะแต่ว่าเขาจ่ายเขาเขาจ่ายทั้งสองห้องเลยเหรอ
น่าจะมาครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบกันเขาบอกแค่ว่าห้องนึงเป็นห้องเก็บของอีกห้องนึงเป็นห้องนอนเขา
ด้วยนะ โอเค เคลียร์
รู้เรื่องที่เขาขายของด้วยใช่ไหม
รู้ค่ะ
เขาเคยมาฝากขาย
ไม่ไม่เคยไม่เคย
หมดแล้ว
ใครจะมาบอกว่าฝากขายไม่บอก
ไม่เอาว่าฝากแบบเออช่วยหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีคนซื้อกันกับเขาเยอะป่ะ
เออ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
แต่เรารู้จะได้ไงว่าเขาขายของแบบนั้น
ก็เพิ่งรู้ตอน
อันนี้คือเพิ่งรู้จักข่าวใช่
อ๋อเพิ่งรู้ในรายการอ๋อโอเค
วันนี้เขาถูกจับกุมแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะสบายใจขึ้นไหมคะ
ถามฟัง
ก็ประมาณหนึ่ง ก็รู้สึกแบบ
โอเค
โอเคเนาะโอเค
ไปไปไทยรัฐนะ
อ่าอายุเท่าไหร่กันคะสี่คนนี้
แปดครับ
สิบแปด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบเก้า
โอเคได้หมด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเออยี่สิบใช่ไหม
อยู่ปีอะไรกัน
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ปีสามหมดเลยปีสอง
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ที่นี่
ปีหนึ่งปีสาม
สิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดโอเค
เปิดได้แล้ว โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องยืนยืนไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟภาพ
คลิปวงจรปิดในมอที่ ที่พิมพ์ไป เตะใครนะ
อ๋อเจเจ
เจเจค่ะ
เออจำชื่อละมีใช่ไหมลูก
จ๋ามึงรวบรวมนะ
มีค่ะมี
เออพี่ขอหน่อย
ตอนที่ว่าเขาอ้างว่าไปมีถอด แต่ว่าคือตอนนี้คลิปที่หนูถ่ายไว้มันมันไม่ได้ปิดมากหนู
อ๋อโอเคโอเค
เพราะเพราะเพราะมันมีเพื่อนเพื่อน
อ๋ออ่ะแล้วอันนี้ที่เมื่อกี้สัมภาษณ์ไปสี่คนเบอร์หน้า แต่มีออนไลน์ด้วย
มันโอนไปแล้วก็ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเนาะโอเค พี่ขอขอไลน์ได้ไหมหรือว่าขออะไรพี่จะขอคลิป คลิปเสียง
เลยนะ เย็นๆได้เลยนะ
เย็นๆนะ ไอติมเหรอไอติมใช่ไหม
ไปติดตามกันต่อที่ไทยรัฐทีวีนะฮะ
คือมีกี่เกียร์นะ
มีคลิปที่หนูเป็นคนถ่ายเองแล้วหนูก็โดน
หลายเคสมาก
ว่าเอง
หนูก็เจ็ดหนึ่งสองของแฟนพีซีน้องไอติม อะไร
จาน่าค่ะ
น้องอะไรนะน้องน้องชื่ออะไรนะ น้องเชียร์
ปีอะไรนะ
ขึ้นไปเลย
อันนี้ก็ตอนวิ่งไปตก อันนี้อันนี้อันนี้ตอนวิ่งไปตก แล้วก็ อันนี้ตอนแพรรี่ผลัก เป็นตอน
จำนำ
จานลง
หน้าไม่เอกค่ะ ใช่ค่ะ
จ๋าอันนี้แหละ
อันนี้เป็นตอน เอ่อเดินเข้ามาแล้วก็กระชากหัว
เดินเข้ามานี่คือทีมเนาะกระชากหัวเจ
แล้วก็คลิปนี้ตอนพัดลมตกแล้วก็ที่ตอนที่แพรรี่ ผลัก
อ่ามันที่ต้องเรียนมีหนึ่งอันนี้หนึ่งเนาะ
เหมือนอัพ
อันสุดท้ายคือหนึ่งถูกไหมคะ หนึ่งแล้วก็ อันนี้สองอันนี้สอง
ก็ตอนนี้พอก็แบบว่าถูกแบบว่า
อันนี้
ไปแล้วครับก็แบบว่า
โอเคแพรรี่แพรรี่คือเหมือนผลักที่เขาบอกว่าผลักมันเอ้ยไม่มีเรื่องที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้วันที่เท่าไหร่ผมจำได้ไหม
วันที่หกค่ะแต่ว่าเป็นวันที่ ของในทีมก็ทักมาหากล้าบอกว่าขอโทษเรื่องเมื่อคืน ก็คือทักไปหากล้าแหละว่าขอโทษเรื่องเมื่อคืนนะคะตัวของทีมเองไม่เคยตี กล้านะคะเพียงแต่ว่าครั้งหนึ่งกล้าเคยบอกว่าอยากกินอันนี้แล้วเพื่อนของในทีม
สวัสดีผู้ชมเพจ ThaiNews ทุกท่านนะผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นในส่วนของทางด้านเพื่อนของผู้เสียหายนะครับที่เรียกว่า รู้ข้อมูลนี่แหละของเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมารายการโหนกระแสได้มีการเล่นเรื่องนี้ไปนะก็คือเรื่องของเอ่อแก๊ง แอล จี บี ที คิว นะครับที่รังสิตที่ตอนนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีนะว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ กระแสในวันนี้เนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณแพรรี่เนี่ยที่ก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับของทางฝั่งของคุณพีมที่มีการมาทำร้ายร่างกายนะครับมีการราดน้ำซุปแต่อย่างใดนะ แต่กระแสสังคมเนี่ยกลับมองว่าตัวของคุณแพรรี่เองเขาอยากจะ มาเพื่อฟอกขาวในรายการหรือเปล่าเพราะว่ามีการปัดปฏิเสธทุกอย่างนะครับถึงเรื่องของการกระทำนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทางคุณแพรรี่นะครับก็ไม่ได้อยู่ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากจบรายการแต่ตรงนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ได้มีการดูรายการโหนกระแสแล้วก็น่าจะได้ทราบกันไปบ้างแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีผู้นะครับที่ถูกจับกุม สองคนแล้วก็คือตัวของผู้ก่อเหตุแล้วก็อีกคนหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้าจะมีการเรียกว่าส่งตัวฝากขังภายในวันนี้นะครับแต่เนื่องจากมีผู้เข้ามาแจ้งความเพิ่มเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับเปลี่ยนนะครับเลื่อนการฝากขังไปเป็นในวันพรุ่งนี้แทนนะครับเราก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับในส่วนของกรณีที่เกิดขึ้นรวมถึงข่าวสารสำคัญต่างๆผมจะทำการรายงานผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วที่สุดนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ